สัญญา ธรรมศักดิ์ สัญญา ธรรมศักดิ์แก้ว กาลสมัย ญาณวุฒิวิสุทธิไวย สว่างรู้ ธรรมศักดิ์ สัจธรรมใส สะอาดส่อง ศักดิ์แห่งเนติธรรมผู้ พิเศษเนื้อ มณีสยาม ศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ เริ่มเรียนหนังสือครั้งแรกที่โรงเรียนทวีธาภิเษกเพียงระยะสั้น แล้วย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญ จนจบมัธยมบริบูรณ์ พอพ่อตาย ฐานะผมก็ลดลงเลย แทนที่จะเป็นลูกพระยา นั่งรถยนต์ไปโรงเรียนอัสสัมชัญ กลายเป็นต้องเดินไปโรงเรียน ความขัดสนมิได้เป็นอุปสรรค ท่านยังมานะศึกษาจนสำเร็จการศึกษาเป็นเนติบัณฑิต ที่โรงเรียนกฎหมายกระทรวงยุติธรรม และสอบได้ทุนระพีบุญนิธิ ไปศึกษาต่อประเทศอังกฤษ จนจบเนติบัณฑิตอังกฤษ จากสำนักมิดเดิลเทมเปิล ซึ่งเป็นสำนักหนึ่งในสี่ของเนติบัณฑิตยสภาอังกฤษ พุทธศักราช 2475 อาจารย์สัญญาเข้าทำงานในกระทรวงยุติธรรม ชีวิตตุลาการก้าวหน้าเป็นลำดับ จนได้ตำแหน่งสูงสุดเป็นประธานศาลฎีกา ตลอดอายุราชการได้รับการยกย่องสรรเสริญจากทุกวงการ ตลอดจนประชาชนทั่วไปว่า เป็นผู้ที่มีความรู้แตกฉาน ปราดเปรื่องทั้งทางกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ และความรู้รอบตัวอื่นๆ แทบทุกด้าน และยังมีความปรีชาสามารถในการวินิจฉัยคดีความ จนเป็นที่กล่าวกันว่า เป็นผู้พิพากษาที่ทรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ ยุติธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต และเที่ยงธรรม ชีวิตเราตุลาการทั้งชีวิต อุทิศเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม เพราะฉะนั้นอย่าได้วอกแวกไปในทางโลภโกรธ หลง จนเป็นจน เงินเดือนตุลาการก็มากกว่าเงินเดือนข้าราชการพลเรือนอื่นๆพอสมควรอยู่แล้ว เราอย่าไปคิดรวยลัด รวยเร่ง เพื่อให้คนที่บ้านใช้แหวนเพชรเร็ว เป็นตุลาการคิดอย่างนั้นไม่ได้หรอก บุคลิกภาพของศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ คือการเปิดกว้าง และให้อิสระทางความคิด บนพื้นฐานของเมตตาธรรมอย่างแท้จริง ดังได้กล่าวไว้เป็นสุนทรพจน์การรับน้องใหม่ว่า
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว
สิ่งที่ถือว่าเป็นปิติที่สุดของชีวิต ได้เกิดขึ้นกับอาจารย์สัญญาอย่างเหนือความคาดหมาย
วันหนึ่งก็มาเกษียณอายุแล้วนะ ก็มี ท่าน ข้าราชการที่ใกล้ชิดกับองค์พระบาทเดชอยู่หัว ท่านก็บอกว่า คุณสัญญา ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านจะทรงกรุณาโปรดเกล้าให้คุณเป็นองคมนตรี คุณจะขัดข้องไหม ผมบอกโอ้ท่านครับ ถ้าเป็นในพระเจ้าอยู่หัวแล้วสั่งให้ไปตายก็ต้องไปครับ
สถานีวิทยุและโทรทัศน์ ได้ถ่ายทอดกระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อเวลา 19 นาฬิกา ของวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ ศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อพระท่านศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 12 ของประเทศไทย ท่านได้ให้สัญญาประชาคมว่า จะมอบรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน และท่านก็ทำสำเร็จตามสัญญา แม้จะต้องผ่านพบอุปสรรคนานับประการ การขาดจากการเป็นองคมนตรี พร้อมกับต้องออกจากตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มที่ อาจารย์สัญญาบอกว่า เป็นทุกข์ที่สุดในชีวิต เพราะไม่เหมาะกับนิสัยที่ชอบความสงบ ไม่ชอบเรื่องร้อนใจ ชอบเรื่องธรรมะธรรมโม คบกับพระในทางเรียบง่าย การเป็นนายกรัฐมนตรีพระราชทาน และนายกรัฐมนตรีที่สภาแต่งตั้ง ล้วนไม่ใช่ทัศนะที่อยากพบ เพราะมีเรื่องร้อนใจอยู่ตลอดเวลา
เรียนวินัยบัญญัติ ก็แล้ว ก็ทึ่งมากในชีวิตของพระพุทธศาสนาใน มัธยมประเทศในครั้งนั้น น่าทึ่งแต่ก็เพียงแต่ทึ่ง แต่พอเรียน ธรรมวิภาค คือหมวดได้สอนธรรม ก็ผมรู้สึกขึ้นมาทีนิดทีนิดว่าตายจริง แหมนี่ ตำราอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่เคยได้ยินได้ฟังได้นึกว่าจะมีอย่างนี้ คือสอนแนวชีวิตของเราทั้งแนวเลยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ
ศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ เป็นพุทธศาสนิกชน ทั้งกาย วาจา และใจ ได้นำหลักธรรมะมาใช้ในการดำเนินชีวิตและการงานอย่างสมบูรณ์ จริยวัตรและการประพฤติปฏิบัติด้วยยึดมั่นในธรรมะเป็นแกนนำทำให้เป็นที่ประจักษ์และยอมรับในวงการต่างๆ เฉพาะอย่างยิ่ง วงการพระพุทธศาสนา อาจารย์สัญญา ได้ดำรงตำแหน่งนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย และยังเป็นที่ยอมรับในระดับนานาประเทศอย่างเป็นเอกฉันท์ จาก 123 ศูนย์ภาคี 37 ประเทศ ได้เลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ด้วยปณิธานที่แน่วแน่ต่อการที่ได้รับใช้เบื้องยุคลบาท แบบพลีกายถวายชีวิต ทำให้ศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ ได้รับความไว้วางพระราชฤทัยในตำแหน่งองคมนตรี และประธานองคมนตรียาวนานถึง 35 ปี ภารกิจที่เป็นคุณูปการต่อประเทศชาติ วัตตปฏิบัติที่งดงามทั้งกายและจิตใจที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ไม่ว่าในตำแหน่งประธานองคมนตรี นายกรัฐมนตรี ประธานศาลฎีกา รองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ ประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก และอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ล้วนเป็นหนทางให้อาจารย์ได้ร่วมสร้าง และนำพาบ้านเมืองให้ผ่านพ้นวิกฤตสำคัญมาโดยตลอด ทุกภารกิจในความรับผิดชอบของศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ ได้ปฏิบัติบนพื้นฐานของจิตใจที่สะอาด สว่าง และสงบ
ได้ทำดีที่สุดแล้วต่อแผ่นดิน ได้แสดงความภักดียิ่งแล้วต่อเจ้าเหนือหัว ได้ให้ความเมตตายิ่งแล้วต่อเพื่อน นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี
นามสัญญา ธรรมศักดิ์ประจักษ์จิต ภาพชีวิตคือสัญญาสง่ามั่น ทุกรอยก้าวก่อคุณค่าคุณานันท์ ชั่วกับกันเกียรติก้องกู่คู่ชาติไทย ลมหายใจของคนดีพลีเพื่อชาติ ประวัติศาสตร์อดุลสดับสรรพวิสัย ทุกท่วงถ้อยทุกรอยเพียรคือเทียนชัย ส่องหัวใจไทยแซ่ซ้องคนของแผ่นดิน
คุณงามความดีที่ศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ ได้บำเพ็ญมา นับเป็นอนุสรณ์และเป็นตัวอย่างที่ดีต่อประชาชน และอนุชนรุ่นหลัง ในอันที่จะเจริญรอยตาม บรรดาสานุศิษย์ของศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ และคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมูลนิธินิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดตั้งกองทุนศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขึ้น เพื่อ จัดสรรทุนทำนุบำรุงการศึกษาและการวิจัยทางนิติศาสตร์ ส่งเสริมและให้ทุนอุดหนุนการจัดพิมพ์ตำรากฎหมายและเผยแพร่วิชานิติศาสตร์ ส่งเสริมการพัฒนาห้องสมุดกฎหมาย และการจัดตั้งศูนย์ข้อมูลด้านกฎหมาย ให้รางวัลแก่นักศึกษาหรือผู้ทำการศึกษาค้นคว้าทางวิชาการด้านกฎหมาย ผลงานเด่นๆของกองทุนนี้คือ โครงการพัฒนาห้องสมุดสัญญาธรรมศักดิ์ โครงการจัดประกวดเรียงความ โครงการรางวัลสัญญาธรรมศักดิ์ รางวัลนักกฎหมายดีเด่น รางวัลนักศึกษากฎหมายดีเด่น โครงการประวัติผลงานวีดิทัศน์ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ โครงการหนังสือศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ คนของแผ่นดิน โครงการสร้างอนุสาวรีย์ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์